ฟุตบอล เอฟ เอ คัพนัดชิง ช้าง เอฟ เอ คัพเย็นนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมย์นะครับ คู่ปรับ เมืองทองนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีอดีตอะไรกัน <laughs> มากมายถึงกลายกลายเป็นคู่ปรับนะ เราก็ดูมาเรื่อยๆก็เชียร์ทั้งสองทีม วันไหนเมืองทองลงเตะแล้วก็เชียร์เมืองทองวันไหนบุรีรัมย์ลงเตะแล้วก็เชียร์บุรีรัมย์ นะครับก็ไม่รู้ว่า ทั้งสองทีมนี้เขามีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน แต่ก็เคยได้ยินใช่ไหมว่าแพ้แพ้ทีมไหนแพ้ได้ห้ามแพ้บุรีรัมย์ แพ้ทีมไหนแพ้ได้ห้ามแพ้เมืองทองอะไรมาก็เคยได้ยินมาอยู่แต่ก็ไม่เคยไปตรวจสอบดูว่า เขามีเรื่องบาดหมางอะไรกันมานะครับถึง <laughs> เป็นแบบนั้นนะครับแต่เราก็ เชียร์ทั้งสองทีมอะ เมืองทองลงเตะก็นักเตะทีมชาติไทยก็อยู่ในนั้นเยอะ แล้วก็มีนักกีฬาทีม ชาติไทยเราหลายๆคนที่เล่นในนั้นก็เราก็ติดตามอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเมืองทองลงเตะแล้วก็เราก็ชื่นชมทีมเมืองทองเช่นเดียวกัน เวลาบุรีรัมย์ลงเตะเราก็ชื่นชมบุรีรัมย์เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เนี่ยมันเป็นเขาบอกว่าเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีนะ มันก็จริงนะเท่าที่ที่ดูข้อมูลข่าวสารได้หลายทางว่าเออเขาเริ่มมีเรื่อง บาดหมางกันมาเป็นระยะระยะเป็นสิบปีมาแล้วนี่ก็ <laughs> เป็นเรื่อยๆมานะเราก็พอจะรู้แล้วล่ะจากข้อมูลข่าวสารที่เรารับฟังนะครับ แต่ วันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์เกมวันนี้นะ ในมุมมองของผมคิดว่า บุรีรัมย์นี่เขายกระดับทีมไปอีกระดับหนึ่งนะ เมืองทองนี่ก็ ก็เป็นทีมที่ดีแต่ว่าการการพัฒนาทีมนี่ ก็ยังไม่ได้ ทุ่มทุนเท่าบุรีรัมย์บุรีรัมย์นี่คือ บางนัดนี่ไม่มีนักเตะทีมชาติไทยเออนักเตะไทยลงแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้ก็คือ การทำทีมมูลค่าทีมการจ้าง นักเตะต่างชาติก็คือ เป็นนักเตะที่ เกรดสูงนะครับ เล่นในลีกของ ต่างประเทศมาเยอะอะไรประมาณนี้ค่อนค่าตัวหรือว่าค่าจ้างค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงแล้วก็เป็น นักเตะที่มีคุณภาพสูงสูงกว่า ทีมอื่นๆที่จ้างในลีกของของของไทยลีกว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้น มันก็คล้ายๆกับทีมยะโฮดารุนตักซิมที่อยู่อยู่มาเลเซียใช่ไหมที่เขาทำทีมแล้วก็มัน มันเหมือนเป็นทีมที่ไร้เทียมทานในลีกมาเลเซีย บุรีรัมย์ก็ประมาณนั้นก็คล้ายๆกับยะโฮดารุนตักซิมนะครับเพราะฉะนั้นการเจอกันเย็นนี้นั้น สถิติอะไรต่างๆนี้ที่เรา เคย เคยเห็นเมืองทองกับบุรีรัมย์ต่อสู้กันมาเนี่ย เราจะเอามาเป็นบรรทัดฐานได้ได้ไม่มากเลยเพราะว่าการพัฒนาทีม ของทั้งสองทีมนี้มันมันไม่เท่ากันละมัน มันมันก้าวกันไปคนละระดับนะในมุมมองของผมเพราะฉะนั้นการที่จะเอาสติสถิติเดิมมามาพูดว่าเมืองทองเคยชนะบุรีรัมย์ เคยนู่นนี่นั่นมันก็จะเป็น เป็นข้อมูลเก่าค่อนข้างเก่า เพราะบุรีรัมย์ณวันนี้มันไม่เหมือน ไม่เหมือนบุรีรัมย์ในสมัยที่เมืองทองเคยเอาชนะเมืองทองเคยเสมอ สมัยที่เมืองทองเคยแย่งแชมป์อะไรประมาณนี้มันมันไม่อยู่ในสถานะนั้น เพียงแต่ว่าในวันนี้สภาพทีมบุรีรัมย์เขา กรำศึกมาเยอะนะครับ แล้วก็ นักวิจารณ์ก็มองว่านักเตะบุรีรัมย์นี่ค่อนข้างที่จะกรอบใช่ไหมครับกรำศึกมาเยอะนะครับ แต่ถ้าในภาวะปกตินักเตะบุรีรัมย์ได้พักอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแล้วมาเตะกับเมืองทองเนี่ยมันก็ ก็รู้เลยว่าใครจะชนะใช่ไหมครับก็มองออกเลย วันนี้ข้อมูลที่จะเอามาเปรียบเทียบก็คือ แค่ นักเตะบุรีรัมย์นี่มีพละกำลังที่ ที่ ที่ไม่กรอบเหมือนที่เขาอ่านกันว่านักเตะจะกรอบเนี่ย ถ้าไม่กรอบแล้วมี มีแรงที่จะเล่นเนี่ย ก็คือ มองเห็นผลการแพ้ชนะได้เลยในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากไม่ต้องไปเอาสถิติอะไรมาวัดอะไรมากมายเพราะว่าณปัจจุบันนี้ สภาพทีมหรือว่าคุณภาพของทีมมูลค่าของทีมมันมันแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ ถ้าในมุมมองของผมก็คือ ถ้าบุรีรัมย์มีแรงที่จะเล่นก็คือผ่าน จบไม่ต้องไปวิเคราะห์เรื่องอื่นนะครับเรื่องโค้ชเรื่อง การเข้าใจเกมการอะไรไม่ต้องไปวิเคราะห์เลยนะครับไม่ต้องวิเคราะห์เลย ถ้าบุรีรัมย์มีเรี่ยวแรงที่จะเล่นก็คือจบก็คือผ่านแค่นั้นครับ